นั่นแหละครับท่านผู้ชม นักแสดงจะไปแล้วครับใจเย็นครับใจเย็นครับใจเย็นครับถ่ายคลิปอยู่ครับเย็นก่อนเย็นก่อนเย็นก่อนนักแสดงตายหาแล้วครับ
แล้วบอสบอสฝากอุ้มคนแทนผมด้วย
อุ้มไม่ทันแล้วครับเจอปล่อยแล้วล่ะครับจะหาคนอุ้มมาถ่ายคลิปยังไงต่อวะเนี่ยอ่านแล้วครับหาคนครับ
อ้าวคน เดี๋ยวผมไปตะเวนตามหาคนแป๊บหนึ่ง กูกูกูคงกูคงไม่ได้หลับฝันดีแล้ววันนี้
อ่ะอ่ะเต็มที่ครับอ่ะเต็มที่
เอาเลย
อ่ะลองลอยนี่พอดูได้เขาบอกพอดูได้อยู่ยังยังอยู่ได้อยู่
และสุดท้ายแม่งก็มายืนเฝ้ากูเออจบ
เขาหยุดก่อนนะเดี๋ยวเราจะถ่ายคลิปไม่ได้
ทำไมไม่ทำงี้ตั้งแต่แรกวะ
สตันครับตื่นครับตื่นตื่นตื่น
โอ้ยง่วงกระดูกหลังหักหลายท่อนเลย
ขอชื่อคลิปชื่อนี้ว่าซูโจแดนเถื่อน
สุโจแดนเถื่อน
เราจะไปหาคนที่ไหนครับสงสัยต้องใช้วิธีโจรแล้วมั้ง
วัดอย่างนี้ก็ได้เหรอปล่อยคนแล้วก็กดเป่าใช่ไหมเฮ้ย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 ลุดลุดเอ็ด ปวดหัวเลย
บอสมีคำถามมาครับเขาถามว่าต้องการตัวประกอบไหม
อ่ะเดี๋ยวอ่ะสร้างสร้างศัตรูดีกว่าสร้างมิตรเฮ้ยสร้างมิตรเออ สวัสดีครับผู้ชมก็มาพบกับทัวร์นาเมนต์อุ้มคนครับวันนี้เรามีกิจกรรมพิเศษนะฮะสำหรับให้สร้างความสมานฉันท์นะครับลืมมาพูดอะไรต่อครับวันนี้เรามีนักกีฬาทั้งหมดนะสี่คนนะครับคนแรกนะคุณบีบอลนะฮะทักทายนะครับครับคุณแบงค์แบงค์โยนะครับคุณยิปมอล
สวัสดีครับ
คุณแก้มย้อยงูงี้การช่างนะฮะ อ่าต่อไปคุณย่องเบาๆย่องไม่หลับนะฮะคุณย่องนั่นเองรางวัลของเรานะน่าจะเป็นรางวัลอันมาจากหยาดเหงื่อนะฮะที่ไหลตามซอกรักแร้ก็ดีนะฮะสิ่งนั้นคือหลักฐานสินค้าหยาบนะครับ มาจากการขนม้าอย่างอิดโรยนะครับทีมไหนชนะนะฮะได้ไปเลยคนละชุดโดยกติกาของเรานะฮะเราจะให้ให้จับคู่กันนะฮะให้ต่อสู้กันนับแต้มเป็นทีมนะฮะมีแต้มชนะมากกว่าอีกทีมหนึ่งสามแต้มตีห่างกันสามแต้มทีมนั้นชนะรับไปเลยนะฮะหลักฐานรับสินค้าหยาบอ่ะคุณแก้มยุ้ยครับคุณจะ รับใครเข้าทีมกับคุณด้วยฮะคุณย่องเบา คุณบอล โอเคครับเราก็ได้ทีมแล้ว กติกาก็คือถ้าอีกคนหนึ่งแพ้นะครับคนที่อยู่ทีมนั้นรีบเข้ามาอุ้มคนให้เร็วที่สุดพยายามรักษาคนไว้นะฮะแล้วก็ท้าชิงต่อไปนี่เราจะมาดูทางฝั่งคุณแก้มยุ้ยนะครับ
คือเข้าไปเย็บซ้ายเย็บขวาการ์ดอย่าตกนะการ์ดอย่าตกตั้งการ์ดไว้นะต่อยท้องต่อยท้อง
คิดว่าทีมเนี่ยจะชนะไหมครับผม
ก็น่าจะชนะครับถ้าเขากัดหัวหรืองับหัวได้ครับชนะแน่นอนครับชั่วต้องช่วยให้สุดครับดูหัวด้วยครับ
ทีมทีมชั่วสุดกับชั่วนะ
เราต้องช่วยให้ถึงที่สุดนะแกมยุ้ยกัดกัดหัวให้ขาด
ทีมคุณมันยิบฮะคุณบีบอลนะฮะ อันแน่คุณมันยิบว่าไงบ้างฮะแดกจุดนะครับนั่นแหละครับท่านผู้ชม ครับทางนี้ทางฝั่งพี่เลี้ยงทั้งสองคนนะฮะก็ขึ้นมายังแท่นพิธีแล้วฮะ
จะเอาครับจะเอาครับครับคุณบีบอลครับคุณจะเอาแล้วผมเหรอ
ครับใจเช็คใจเช็คใจใจใจเย็นครับใจเย็นครับใจเย็นพร้อมนะฮะสองคนข้างล่างโอเคไหมครับขอเสียงหน่อยครับผม
โอเคครับผม
สามสองหนึ่ง มาด้วยครับแกมยุ้ย
เอาแกมยูครับเชสกิลโซ่ดึงก่อนครับปั่นใหญ่นะครับปั่นที่มันยิ้มฮะตีติดการครับมันยิบตีติดการครับหิมะโดนกระบี่หิมะเข้าไปอีกแล้วนะครับเนี่ยครับผมพากต่อไม่ได้ครับขอส่งต่อให้บีบอลพากครับ
กระจากเป็นไงต่อ บอสตันครับอย่างว่านี้รู้สึกว่าทางฝั่งคุณแก้มยุ้ยนี่จะเริ่มเสียเปรียบแล้วนะฮะ
ผมต้องผมต้องเตรียมตัวแล้วครับผมต้องเตรียมตัวลงไปช่วยแล้วครับ
โค้ชโค้ชว่าไงครับโค้ชโค้ชเตรียมตัวครับ
โอ้ยโอ้ย
คุณแก้มยุ้ยนะครับตอนนี้คุณมันยิบยังสะกิดยังไม่เข้าเข้าอยู่บ้างฮะเลือดลดได้น้อย
แกมยูครับแกมยูบอกให้ครับกัดหูครับกัดหูสิครับ
โดดไปแล้ว
กัดหูผมบอกให้กัดหู
โดดโดด ฉีกขาดเข้าไปแล้วโดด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 เดี๋ยวยังมีมิดหลอดยังไม่มิดหลอด
โอ้ยโดย เออยังตายไม่ยังตายไม่สนิทครับยังตายไม่สนิท
นับแต้มไปนะฮะทางฝั่งคุณมันยิบนะฮะหนึ่งศูนย์นะครับผม เริ่ม เปิดมาโดนไปแล้วครับคุณมันยิบครับคุณจังเบาๆยังไม่ลดเลยมันยิบโดนไปเต็มๆโดนเจาะโดนกระแทกกระทัน รู้สึกว่ากระบี่หิมะยังจะช่วยชีวิตยังไม่ได้ เจอดาบของไร้สำนักไปโดนเข้าไปเต็มๆตอนนี้ คุณมันยิบไหวไหมครับคุณคุณบอลเตรียมเลยเตรียมเตรียมไหมต้องเตรียมไหมเตรียม คือจังหวะนี้กระโดดหลบครับกระโดดหลบปุ๊บเอาไง คุณบอลเตรียมนะฮะ รู้สึกคันหนักยิบยิบแล้ว คุณยิบคุณยิบใช้กันเลยครับ ฝ่ามือดวงใจพุทธนะเจออันติก้าววังเข้าไปปล่อยมือจากคีย์บอร์ดต่อเฮ้ยยัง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  เจอเฮ้ยรอดไหมครับยังครับยังมีชีวิตรอดกัดเข้าไปเอาไงต่อเอาไงต่อ จังหวะนี้นะฮะรักษาชีวิตยิ่งชีพ เจอปั้งเข้าไปนอนคาก้าววัง เราจะมาสัมภาษณ์ทางฝั่งคุณบีบอลนะฮะคิดยังไงครับกับการกับการลูกลูกทีมคุณเจอกระซวกเมื่อกี้อ่อนให้ลูกทีมอ่อนให้อืมไอ้ยะ คุณย่องครับว่าไงฮะทางฝั่งนู้นตอบโต้มาอย่างนี้เอาที่มันสบายใจนะโอเคครับการทักทายนะฮะระหว่างโค้ชทั้งสองคนนะฮะอ่ะพร้อมห้าห้ายังยังยังใจเย็นใจเย็นใจห้าห้าห้าอยู่ห้าอยู่ห้าอยู่อ่ะกลับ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 ทางผู้เล่นมีการมือลื่นนิดนึงครับมือลื่นนิดนึงผมก็สะดุ้งนิดนึงแหละครับอ่านั่งนั่งก่อนครับนั่งนั่งลงก่อนนั่งลงก่อนเขาบอกว่าเปิดก่อนได้เปรียบโอเคครับจังหวะนี้เตรียมพร้อมนะทั้งสองท่านอ่ะพร้อมอ่ะห้ายังยังยังห้าสี่สามสองเอาเลยเบาพุ่งไปแล้ว
เอาละครับเปิดมาด้วยดาบไร้สำนัก
ดาบอสูรโผล่มาครับคุณบีบอลดาบอสูรปึ๊บปึ๊บ stun ไปแล้วยังไม่กระเด็นปึ๊บ combo ยังต่อไม่ไก่ไก่ <laughs> ว่าเดือไก่ skill เขาสูงมากนะ
การบอกไก่ด้วย
แหมอันแน่สูสีกันสูสีกันนะตอนนี้
เออ
ปังไปแล้วเอาไงต่อฟาดมันไหมยังยังจังหวะนี้ดูท่าจอกกายเข้าไปกระเด้งกระดอนเอาโดนเต็มเต็มแสดเลยทีเดียว
โอ้ย
เด้งอ่ะเด้งเด้งเด้งฟาดเอาต่อยังไงต่อปุ๊บโอ้มีต่อสกิดเทพวายุนะอ่ะเด้งเด้งไปเด้งไปทางนี้รู้สึกว่าคุณย่องเบาๆเสียตัวนะเสียตัวพุ่งไปได้บนแล้วปุ๊บเอาปักแล้วเอาไงต่อปุ๊บเอ้ยสตันเอาปุ๊บปั๊บปุ๊บปังอติไหมยังไม่ได้จอกาดไม่โดนปุ๊บเสยตั้ง
เด้งใหญ่ กีบกุ้งกิ้งไปอีก เขา เอาละกาวัง ติดกาด
คนบีบอลนี่เลือดหวบๆเลยนะฮะสูสีกันแล้วโดนอ่ะเดี๋ยวเด้งต่อเด้งเด้งเด้ง
เด้งเด้งเด้ง
เด้ง อ่ะสตันใช้
โอ
ยืนกิ้นครับผู้ชมยืนกินยืนกิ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 นยืนกินกินไม่หมดนะครับเอาเจออันติกาวังไปแล้วอัดกาดเต็มเต็ม
กินกินกิน ติดการ์ดครับผมติดการ์ด
ถือว่าเริ่มครับเลือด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 ปุ๊บอืมโดนไปแล้วครับคุณย่องเบาๆเอาไงต่อเอา The winner มีรับมีดนะฮะเสริมก็จะจะใจเย็นใจเย็นใจเย็น อ่ะคุณแก้มยุ้ยรับรับช่วงต่อรับช่วงต่อ
โอ้ยมือลื่น มือลื่น
เอา
มือลื่นมือลื่นมือลื่นครับมือลื่นมือลื่น
เอา ข่าวนี้แก้มยุ้ยแก้มยุ้ยนู่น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 ทุ่งนู่น
กรรมการสตันนะเอาไงต่อดีคุณบีบอว่าไงฮะจะจะแก้มือไหมหรือหรือว่ารอรอปะทะกับคุณย่องเบาๆอีกไอ้ยะไอ้ยะ แม่
งอ
แม่แม่ มาเลย ปึ๊บฝ่ามือดวงใจพุทธไม่ทันเจอโซ่กระชากไปก่อนจังหวะนี้เอาไงครับนะเสียสีเสื้อแพรปะทะกับไอ้กระบี่หิมะนะ
กระบี่หิมะกระบี่หีหิมะหิมะ
ฮีฮีหิมะนะ อ่าคุณ นอนนอนไปแล้วครับคุณแก้มยุ้ยนอนอีกรอบหนึ่งปั๊บคุณแก้มยุ้ยปั๊บเต็มเต็มนะมันยิบได้ไปสามหนึ่ง ต่อไป มา อ่ะเลยเลยพุ่งปุ๊บฝ่ามือดวงใจพุทธใส่ก่อนเลยสวยกลางอากาศร่วงลงมาลดไปแล้วประมาณสักเกือบจะครึ่งหลอดนิดนึงทางนี้เป็นการต่อสู้ที่ค่อนข้างจะเวียนหัวเลยทีเดียวนะฮะรู้สึกคุณมันยิ้มนี่เลือดเริ่มใกล้แล้วใกล้แล้วเอ้ยเอ้ยเอ้ยเอาไงต่อไงต่อปึ๊บเฮ้ยเฮ้ย คุณมันยิบก็โดนเรียบร้อยแล้ว
วาย
หลังจากที่เขาสองคนนะไม่ได้เจอกันมานานสามนาทีได้ฮะเขาก็มาโคจรกันมาเจอกันอีกรอบหนึ่งนะระหว่างคุณบีบอลกับคุณย่องเบาๆนะคู่ต่อสู้ในตำนานย่องเบาๆว่าไงบ้างฮะจะมีอะไรจะพูดกับฝั่งคุณบีบอลบ้างครับผมการต่อโต้จากฝั่งบีบอลนะย่องลงลง
สามนาทีได้ฮะ
แหม อ่ะเริ่มเลยปั้งไปปักก้าววางปักไม่ได้ปุ๊บ
โอ้ใช้อะไรอะอามเทนหลัว
ปักเทียนหลัวระบำเทียนหลัว
ระบำเทียนหลัวครับระบ
แต่ระบำเทียนหลัว
เออ
ำหรือใครๆเรียกว่าหนามโคโยตี้
ปะทะกับก้าววัง ระบำโคโยตี้โดนรับควงไปดาบอสูรต่อเลย
โอ้โห น้ำแปด น้ำแปดอะไร
ดาบอสูรอ่ะเด้งเด้งเด้ง
หมูเด้งเด้ง
อ่ะเด้งยาวไปยาวไป
กระบี่มึง
หมอล้วนๆ
อืม
ปึ๊บสวกกระชากไปปึ๊บเสียบกระทุ้งปึ๊บ
รู้ เออเออรู้สึกว่าคู่นี้จะเป็นแบบ
อ่าอันติกาวังฮะเซินด้วยติดการ์ดนะครับผมปั๊บปั๊บอุ้ยเด้งต่อ
ยูมอร์ล้วนๆเลยเนี่ย
ยาวไปครับยาวไป
โอ้มีการอาชาด้วย
อ่าเริ่มมาแล้วมาแล้วมาแล้วบอชาพัก
อาชาบัก
ไหวไหมครับคุณย่องไหวไหมไปแล้วครับ
ต้องยอมครับผมแพ้ผมแพ้กิจนี้จริงๆ
อ่า
เอ่อคงจะยากนะครับขนาดผมผมยังยังต้องมาแล้วครับ
สมคำล่ำลือจริงๆอารมณ์
ฝนฟ้าคะนองครับช่วงนี้ระวังเป็นไข้ได้
อารมณ์เหมือนเพิ่งบวชหน้าไฟอ่ะมีร่มสองอันกลางยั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 งใจเย็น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 
เฮ้ยอย่านิสัยมาใช้เต้บีบอลเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมให้น้ำก่อนให้น้ำ
มา
ให้น้ำให้น้ำไก่น้ำไก่
ไก่ผมก่อน หลวงคอไว้แก้มยุ้ย
เออ
และนี่คือวาระสุดท้ายของเขา แก้มยุ้ยแห่งกิลด์งู
เราทั้งสี่คนมารุมโคศกกันไหมครับ
ใจเย็นๆก่อนครับผม
ไหนไหนไหนโคศก
โคศกนะครับเอ่อใส่เสื้อพักเวลห้าอยู่ครับเนี่ย
ใครใส่อ่ะ ใครใส่ใครใส่
เออ
รีบเปลี่ยนเป็นเวลสามทันทีเลยฮะ
นั่นแหละครับท่านผู้ชมจังหวะนี้คุณแก้มยุ้ยพุ่งไปก่อนนะฮะ
เอาละอาพรเคลื่อนครับผม
ปึ๊บอะไรเนี่ย
กระกระบี่กระบี่
งูทองครับกระบี่งูทอง
กระบี่งูทอง สมคำร่ำลือบีบอยังไม่โดนสะกิดแม้แต่น้อยทางนี้กระเด็นกระเด้งกระดอนไปแล้วเริ่มสะกิดคุณบีบอเป็นระยะระยะแล้ว ไหวไหมครับไหวไหมไหวไหมพุ่งเข้ามาอาพรอัดหน้าต่อปึ๊บเอาไงก่อนปึ๊บฮึดยังยัง
หัวเหล็กก็ไม่ได้โดนครับผม
ปึ๊บโซ่กระชากหัวเหล็กปั่นครับปั่นปั่นโอ้เริ่มสูสีกันแล้วเริ่มสูสีกันแล้วเอาไงต่อปึ๊บปั่นครับปั่นระยะไกลโดนกูด้วยนะครับผม
มีการปั่นระยะไกลด้วยแข่งกันจุดกระชากลากถูกันอยู่
กำลังดูเชิงกันพุ่งเข้าไปหัวเหล็กพุ่งเจาะกันไม่เจาะอ่าโดนเรียบร้อยโดนคอมโบเรียบร้อยนะครึ่งหลอดอ้าวจับเด้าจับเด้าเอาเด้าต่อ
อันตีกลมปาก โดนข่มขืนครับผม
เด้าไม่ได้ครับไม่ให้เด้าเอากระทุ้งต่อทีมคุณบีบอลกับมันยิบชนะขาดนะ
เป็นอดีตไปแล้ว
น่าจะดี
ฮะได้เป็นผู้ชนะรางวัลนี้ รางวัลของผู้ที่ได้นะก็จะได้อุ้มคนไปส่งนะฮะรางวัลอะไรวะเนี่ย
รางวัลที่ดี
ไม่ให้อุ้มครับจังหวะนี้ครับยังอยู่บนม้าอยู่อ้าววิ่งครับสามัคคีชุมนุมสามคนครับทีมนี้ไม่ยอมกันฮะโทมบีบอลเอาไงเอาไงมั่วกันหมดแล้วเอารวบแล้วโดนไป
โอ้โหมีการสามัคคีชุมนุม อ้าวกูช่วยด้วย โอ้ย โอ
ยังฮะห้ลุดได้เจอกระบี่กระวังของคุณย่องไปปั๊บปักปึ๊บอันติทางครับ
ไม่โดน
สามหนึ่งนะตอนนี้มันสามหนึ่งแล้วนะ
อันติทางนะครับ
เฮ้ยเดี๋ยวทำไมสามหนึ่งมันโดนกัน
แก้มยุ้ยตายเรียบร้อยแล้วย่องเบาๆนะฮะเจอสองลุมหนึ่งนะฮะกูก็โดนด้วยอีกคนหนึ่งเอาไงครับสองคนนี้เอาไงครับ
โอ้ โอ้ย
โดนไปแล้วมีเด้งครับเด้งเลือดเอาเด้งเด้งเด้งแมลงสาบมาอีกแล้วอันติไปแล้วไม่ติดการ์ดด้วยเอาคุณบีบอลคุณบีบอลโดนไปแล้วนะฮะคุณแก้มยุติทีมเดียวกันเจออันติกาวังเสยไป
โอ้ยกูสลบด้วย โอ้
คุณบีบอลกำลังลุกมาเจอเสยกันอีกรอบหนึ่งคุณบีบอลไม่ยอมฮะกาวังสวนใส่คืนอ้าวทีมเดียวกันตีกันเองอ้าวจังหวะนี้อ้าวสามลุมหนึ่งตอนนี้ก็ไม่รู้จะจับคู่ไหนดีนะครับ
ไปแล้วครับ
ไปไหนแล้วคุณจ้องเบาๆไปแล้ว
โอ้สามตามครับรางวัล
ตบมือครับสามเต้า ไข่นุ้ยทำอะไรครับกราบอย่างนี้ได้ก็ได้วะ
สิบตำครับผมเมื่อกี้
ได้เท่าไหร่นะ
สิบตำอะ
ตายแล้วกูได้แค่สามเอง
<laughs>
โอ้ตาย